ส่วนสาวคนนี้นะคะก็เรียกว่าถูกจับตามองทันทีเลยค่ะสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand คนล่าสุดนะคะหลังคุณแอนจักรพงษ์นะคะคนไทยคนแรกที่ได้เข้าซื้อกิจการแล้วก็เป็นเจ้าของ Miss Universe ค่ะ หลังจากที่คุณแอนจักรพงษ์เข้าซื้อกิจการ Miss Universe แบบ 100% ทำให้งานนี้นะคะวงการนางงามทั่วโลกเนี่ยจับตามองสายสะพายไทยแลนด์ทันทีค่ะซึ่งคนที่ถูกจับตาก็คงจะหนีไม่พ้นแอนนาเสืองามเอี่ยมที่ถูกมองว่าจะกดดันหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของเวทีแล้วนะคะโดยแอนนาก็บอกว่าไม่กดดันเลยค่ะแต่กลับดีใจมากกว่าที่คนไทยเป็นเจ้าของที่สำคัญก็เชื่อมั่นว่าเวที Miss Universe เนี่ยโปร่งใสแน่นอนค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่จับตามองแอนนาเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแอนนาชื่นชมในคุณแอนจักรพงษ์มากค่ะ แล้วก็แต่ว่าไม่ว่าใครนะคะที่ได้เข้ามาดูแลนะคะ ก็ยังไงเราก็เต็มที่อยู่แล้ว ดีใจค่ะที่มีคนไทยแล้วก็ผู้หญิงไทยเป็นผู้ดูแลนะคะ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe ค่ะ
มันจะยิ่งเพิ่มความกดดันให้เราไหมพอถูกจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะยังไงแอนนาก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะใช่เวทีของ
เออ
Miss Universe ยังไงทุกอย่างยุติธรรมอยู่แล้วค่ะเหลือประมาณ 2 เดือนค่ะทำให้เต็มที่ค่ะซ้อมหนักงานแอนนาก็ไป train ทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น mindset ภาษาอังกฤษหรือว่าวิธีการพูดนะคะ ก็ทุกด้านเลยค่ะ